สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับของวาว่าทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันดีอากาศดีดี เอ่อที่ บึงสาธารณะบ้านบึงงามนะบ้านของวาว่าเอง ตำบลคำมดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะวันนี้ เป็นวันลอยกระทงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกสามนะเพื่อนๆนะนี่ก็คือสถานที่มาส่องบุญด้วยกันกับวาว่านะวันนี้เช้านี้อาจจะลมแรงหน่อยนึงนะดูสิคลื่นน้ำอย่างกับทะเลเชียว นะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะ มาปล่อยปลาคือให้ลักษณะว่าเขาเอาปลามาขายแล้วเราแล้วว่าก็ซื้อ คือไม่ได้กินนะเอามาปล่อยเออเพราะว่าเราเป็นถือว่าเป็นวันทำบุญ เป็นวันเริ่มต้นชีวิตใหม่สู่ น้องปลาเนี่ยนะครับ ตึง น้องปลามีกี่ตัวนับดูซิดูซิอ่าใครกดแชร์กดไลค์นะจ๊ะขอให้เป็นเศรษฐีจ้า เออจากจนก็ให้เป็นคนรวยจากป่วยก็ให้แข็งแรงจ้า นะครับเพื่อนๆครับ มาว่าจะพาส่องบุญส่องบุญ ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตอนแรกมันก็เงาเงาอยู่นะปลามันก็เงาเงาจากที่เขาเอาไปใส่ใส่หลีใส่ตุ้มใส่ ใส่อะไรเงี้ยนี่เขาคือเขาไปซ่อนมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เงามาอ้าปากพงาบพงาบก็เลยปล่อยไปสักครู่หนึ่งใส่น้ำสะอาดสะอาดเพื่อจะมาปล่อยเนี่ย จ้าเพื่อนๆให้เขาได้สู่อิสรภาพ สู่โลกกว้างของเขา นี่คือการเป็นการเริ่มต้นการส่องบุญช่องส่องบุญของ วาว่านะ ช่อง ช่องนี้จะเป็นชื่อว่าวัฒนาสมวรรณาชื่อ ชื่อจริงนามสกุลจริงเลย ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ นับดูซิกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด หรือว่าสิบแปดดีอืมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันนะครับ ส่องบุญกับว่าไว้เพียงเท่านี้นะถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วนะครับโปรดดูให้จบแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับวาว่าด้วยนะครับ ได้เวลาเราจะส่องบุญแล้วก็จะปล่อยไปแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ขอให้พวกเจ้านะ อยู่ดีมีแหงอยู่เย็นเป็นสุขอิสรภาพ